อืม คิดฮอดลูกแฮงจัง
อยากเห็นหน้าลูกสักครั้งหนึ่งเนาะ
จะเห็นหน้าจะเห็นหน้าเนาะจะเห็นหน้าลูกครั้งหนึ่งก็ได้แล้ว
อืม
มีแฮง
โดย
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่เฒ่าแรงแล้วอยากเห็นหน้าลูกเพิ่นว่า
อืม
ก็ เอ้า แม่เฒ่า อ่า ฝากฮอดลูกเจ้าแหน่เด้อ ถ้าลูกเจ้าได้เบิ่งคลิปซุมเรานี่เนาะ
อืม
อ่า ฝากฮอดเอื้อยเพิ่นแหน่เนาะ
แม่เฒ่ามีหยังอยากเว้านำลูกหั้นนะคันเว้าก็ได้
เออ ฝากบอกเพิ่นนี่นี่เว้ามาในคลิปนี่เลย
อืม ว้าว
โดย
คิดฮอดลูกนี่แหละจังว่า
โดย
มาให้เห็น ให้เห็น เห็นได้
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวแอ้น Studio อีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็ได้อยู่ที่บ้าน หนองหงเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตอีกตามเคยเนาะ เคสนี้ก็สิมาประกาศตามหาลูกให้ยายคนหนึ่งเนาะ ซึ่งลูกของเพิ่นก็ เสียไปหลายปีเลยเนาะแต่บ่าวแอ้นก็ยังบ่รู้เรื่องราวคร่าวๆแบบใดเนาะ ว่าเพิ่นเสียไปแบบใดแบบใดเนาะ คันสิเว้าก็ได้ คันซั้นบ่าวแอ้นก็สิได้เข้าไปหายายเพิ่นเลยเนาะถามข่าวถามคราวว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดลูกเพิ่นเนาะจึงหายจึงเสียแหละคันซั้นก็ไป หาเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องไปไปกันเลย
โดยสบายด
สบายดีไหม
ีพ่อแม่พี่
สบาย
เฒ่า
น้องสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ดี อืมสบายดี
โดย เอา
เออ
เนาะอันนี้ไผอันนี้แม่เฒ่า
หลาน
สบายดีปะลุงไหมล่ะสบายดีไหม
สบายดีไหมนาง นบนบ
สบายดีนางเออเอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่น่ะ
บ่ยังไม่ไป
อ๋อ เอามื้อนี้ก็เข้ามา
อืม
อ่าทางบ้านหนองโฮงพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
อืม
ก็คือสิมาประกาศตามหาลูก ให้แม่เฒ่าที่ว่านั่งอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเราเคยเข้ามารอบหนึ่งแล้วเอาสบายดีทางบ่าวแอนนำเด้อ
สบายดีเนาะ
อ่าสบายดีนำเนาะ
บ่าวแอ้นก็สิได้ถามชื่อแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าบ่าวแอ้นยังบ่รู้ชื่อเพิ่น
โดยถามเลยบ่าวแอน โดย
แม่เฒ่าชื่อจั่งใดเนาะ
ชื่อบุตร
ชื่อหยังอะ
ชื่อบุตร
ชื่อบุตร
อืม
แม่เฒ่าบุตร
อืมอืม
แม่เฒ่าบุตร
โดยอายุจักปีเนาะแม่เฒ่า
อายุเท่าใดแหละ
สี่สิบแล้วแหละ
สี่สิบ
อืม
โอ้
บ่แม่นดอก
ว่าบ่เนาะ
บ่แม่นดอกสี่สิบ
เออบ่าวแอ้นคิดว่าต้องเจ็ดสิบกว่าๆเนาะ
อืม
เพราะว่าแข้วยังมีอยู่บ่แม่เฒ่า
นี่ชอบสำเร็จ
มีสองสามเล่มออกเบิดแล้ว ว่าทางหน้านี่ออกเบิดแล้วเนาะ
ออกว่าแล้ว
อ๋อ
ยังแต่แค่โค้ง
พี่น้องเอ้ย อ้าว
แม่เฒ่าเขามีลูกจักคนน่ะ
ช่อง ตายเวทแม่ก็จะ
อืม
เสียแล้ว
มีลูกอยู่สองคน
ลูกสองคน
อืม
แต่ว่าเสียแล้วผู้หนึ่ง
อืมยังคน
ยังผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็คือแบบ
ไปกรุงเทพ
ที่ว่าไปกรุงเทพแล้วหายไปเลยหั้นบ่
อืม บ่ได้มา
จักปีกะว่า
จักแวะตั้งแต่หลายปีเลยจนเฒ่า
ตั้งแต่อ่าเอาไก่แลกไปบ่แม่เฒ่า
อืม อืม เอาไก่ตัวหนึ่งไป
ตั้งแต่ บ่แม่นคิดว่าสี่สิบปีแล้วบ่จัก
อืม
น่าจะ
น่าจะประมาณนั้นเนาะ
น่าจะ เพราะว่าแม่เฒ่า เอาเล่าเล่าคืนมาเบิ่งดูแม่เฒ่า
เรื่องราวเป็นจั่งใดแม่เฒ่า
อ่าเรื่องราวเป็นแบบใดที่ว่าคือว่าเอาไก่แลกไปเนาะ
มันเอาไปไปให้อันเด็กไปให้ไปน้ำหมูเขาจะหมูเขาจะเอาขึ้นมา มันบ่ได้มาแต่มัน
อืม ก็คือหมู่ที่ว่าไปนำกันนี่เพิ่นกลับมาแล้ว
อืม
เจ้าได้ไปถามเพิ่นอยู่บ่หมู่ที่ว่าเพิ่นกลับมาน่ะว่า
ถามก็บ่เห็นเขาว่า
บ่เห็น
อืม
แต่ตอนแรกๆเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่นี่หรือไปหยัง
อืม
ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานก็ได้ติดต่อโทรมาหาแม่อยู่บ่แต่แรกๆ
บ่ได้โทรนะบ่ได้เงินนะมีแต่บ่ได้ คนขายมันนะมีแต่เขาเจ้าขายมันว่า
ตั้งแต่ย่างลงแต่หัวกระไดเรือนบ่ได้โทรมาหาแม่เลย
อืมแต่เอื้อยไปนึงโทรมาเทื่อนึง
อ๋อ
เทื่อเดียว
ก็คือเอื้อยผู้ที่ว่าเพิ่นเสียนี่บ่เพิ่น
อืมพยายาม
เอ่อ เพิ่นไปยามลาว
อืม
อ๋อ
พยายามแล้วชวนมาก็บ่มาบ่บ่มือ
บ่มา
อืม
และเพิ่นไปแต่อายุจักปีอะ
อายุวันสิบปีเนี่ยสิบสองนี่แหละ
สิบสองสิบสองหาสิบสามซะเนาะ
อืม อืม
อืมโอ้ตอนนั้นยังน้อยๆอยู่เด้เนาะ
แสดงว่าตอนนี้
น้อยๆแล้วเป็นเจ้า
เอาส สมมุติว่าตอนนี้เลาอายุจักปีซะเอาแม่เฒ่าเอา
ยักแล
เดาๆเอาเบิ่ง
ด่าบ่เป็น
ประมาณสี่สิบกว่าถ้าบ่แม่นผิด
อืม จนเฒ่าเลยมันก็หูมันถ่ายมาเอื้อยมา
ก็จะมีรูปเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งเอาให้เบิ่งนำกันเนาะ ถามเรื่องราวเพิ่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่เนาะ
ไปจนเฒ่า
ถือว่าแบบนานเดะนี่เนาะแม่เฒ่า
นั่น
ก็คืออ่าทางผัวเจ้านี่เพิ่นเอ่อบ่อยู่แล้วเนาะ
อืม
คือเพิ่นเสียแล้วเนาะ
เสียแล้ว
เสียแล้ว
เสียหมดทุกคนเลย
โอ้ โอ้
แต่พอช่วงนี้ก็เสียคนปะเสียแล้ว
อืม ก็คือนี่หลานนี่ลูกไผซะแม่
ลูกชะพง
ผู้ที่ว่าเสียหั้นนะ
บ่ลูก
เพิ่นไป
นี่เอื้อยคน
อ๋อ
คนอยู่ชวนมัน
คือ อ๋อ ลูก ลูกของ อ่า หลานลาวเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม บ้าน
อืม อันนี้เป็นเหลนเจ้าได้นี่เนาะ
อืมเล่น
เหลนแล้วได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม อืม เนาะ
และแม่เฒ่าก็ได้ตามหาลูกสาวจักปีแหละหรือว่าบ่เคยตามหาเพิ่นจักเทื่อ
อืมมันไม่เคยตาม
บ่เคยประกาศ
บ่เคยตามบ่เคยประกาศ
อืม
อืม
คันสิเว้าก็บ่บ่รู้จักบ่อนประกาศเนาะคันสิว่าก็ได้
เคย อืม
แม่น
ไม่จัก
อ่า เพราะว่าโลกโซเชียลนี่เราก็เข้ามาหว่างบ่โดนนี่เนาะบ่าวแอนเนาะ
โดยและชื่อของลูกสาวแม่เฒ่าที่หายไปหาชื่อจั่งใด
อ่า
สำลี
สำลี
อืม
นางสำลี
นางสำลีชื่อเป็นประเดิมอืม
นางสำลีเนาะ
ก็บ่รู้ว่า อ่า เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิเปลี่ยนชื่อบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ชื่อสำลีเนาะ
อืม
อ่า นางสำลีเนาะพี่น้องเอ้ย
นางสำลีชื่อ
อ่าชื่อแม่ ชื่อเจ้าจั่งใดก็แม่เฒ่า
ชื่อนางสบุตร
อ่า แม่บุตร
บ้าน
แม่
เนาะ
อืม
บุตรชื่อลูก
อ่าแม่บุตร
บ้านหนองหงอืม
สำลี
ทางพ่อให้กำเนิดเพิ่นเดะชื่อจั่งใดซะ
ทางพ่อซับนั่นบ่าวนั่นคำดีชื่อพ่อ
อ๋อพ่อเฒ่าคำดีเนาะ
อืม
คำดี
อ่าพ่อเฒ่าคำดีเนาะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าบ้านนี่คือแบบเมื่อก่อนซุมเจ้าอยู่อยู่ในบ้านบ่หรือว่าอยู่นี่เลยแต่เก่าบ่เดิมๆ
บ่อยู่บ้านแล้วก็ออกมาอยู่ที่อยู่บ้าน
อ๋อแต่เก่าอยู่พุ่น
อืมอยู่บ้านในเป็นบ้าน
อยู่บ้านในเนาะเพิ่นย้ายออกมาพี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม ย้ายมาอยู่ที่
แล้วทางแม่เฒ่าคิดว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่บ่ตอนนี้ฮะถ้าคิดฮะ
อืม อืม
ก็คือ
เพิ่นเอาผัวนี่นะเพิ่นบ่อยู่
อ่า
เพิ่นบ่มา
ทางแม่เฒ่าคิดนี่คิดว่าลูกสาวไปเอาผัวเนาะ
อืม
แบบว่าเพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นบ่อยากมาเนาะ
อืม
ก็บางทีเนาะ
อืม
แม่นคนบางคนเพิ่นไปอยู่นำนำผัวนำหยังแล้วก็
อยู่ครอบครัวไผครอบครัวมัน
แม่นบ่อยากกลับมาหาทางอ่า
อืม บ่อยาก บ่อยากกลับบ้าน
แม่เนาะ
อืม
คนก็มีหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็ลืม อืม
แต่ว่าปะให้พ่อให้แม่คิดฮอดเนาะ
อืม
ก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยทางแม่เฒ่านี่เลาก็เอ่อเคยเคย
ตายใจแล้ว
แม่เฒ่า
อืม
เจ้าได้ไปบะไปบนอยู่บ่แม่เฒ่า
บ่ก็ไปบ้าน
บ่เคยว่าบ่เคยไปเบิ่งหมอทูบหมอเทียมบ่
อืม อืม
อืม
ไปเบิ่งไว้แต่เอื้อยมันอยู่ไปเบิ่งจึงเห็นมัน
แล้วเพิ่นว่าแนวใดไปเบิ่ง
ไปเบิ่งก็ยังเพิ่นว่า
ยัง
อืมมันเอาผัวมันบ่อยากมาเพราะเอื้อยลงไปก็บ่อยากมา
อืม
มาไปเบิ่งลูกสามคนลูกเอาผู้หนึ่งสองคนให้คนลูก
คือเรามีผัวไทยว่างั้น
อืม
อืม
ผู้ไทยไปเก่ามันปะแล้วเอาผู้ใหม่อีก
เอาผู้ใหม่นี่ก็ผัวไทยอีกคือเก่า
อืมผู้ไทย
แสดงว่าเพิ่นมีครอบครัวสองครอบครัวแล้วมาอยู่หั้นเนาะ
อืมสองครอบครัว
อันนี้อันนี้เราก็บ่แน่ใจปานใดเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิมีชีวิตอยู่หรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะบ่าวแอนเนาะเพราะว่า
อืม
แม่น
เราก็ไปแต่โดนๆพี่น้องไปแต่
ไปแต่น้อยๆเนาะ
อืมไปแต่น้อยๆ
น้อยๆเนาะ
ไปตั้งแต่อายุสิบสามปี
อยู่สิ อืม
ตั้งแต่เอาไก่แลกไป
อืมเอาไก่ตัวหนึ่งผมเชื่อตัวหนึ่งแทน
เอาไก่ตัวหนึ่ง
อืม
อยู่นี่แล้วก็อุ้มเอาไก่ไปนำหมู่
ไปแล้วก็บ่ได้หวนมาเลยนี่เนาะคือแบบ
อืมบ่ได้มาเลยหมู่มาหมด
บ่บ่เคยกลับมา
เบาฮอกก็มาไปนำกัน
อืมคนที่ว่าไปพร้อมลาวน่ะคือแบบเขาเจ้ากลับมาเบิดเอ่อซุคนแล้วเนาะ
อืมยังแต่มันผู้เดียวมันค้างผู้เดียว
แต่ว่า แต่ว่าลาวผู้เดียวนี่คือแบบเลาบ่มาเลยเนาะ
อืม
โดยโดย
คือบ่บ่รู้ว่าเป็นญ้อนสาเหตุหยัง
เพิ่นอาจสิไปมีครอบครัว
อืม
แม่น
หรือว่าอยู่ครอบครัวของเพิ่นแล้วก็บ่ได้ติดต่อกลับมาบ้านเนาะ
อืม
ทางแม่นี่ก็รอท่าลูกกลับมาบ่
อืม
อยากเห็นหน้าลูกบ่
อืมอยากเห็นนะ
บ่ได้เห็นหน้าลูกจักปีเลยคิดว่าแม่เฒ่า
ตั้งหลายปีเลย
นอนก็หลับอยู่บ่
รับ
เจ้าหั้นนะ
อืม
อ๋อบ่บ่ได้คิดมากบ่เรื่องลูกเรื่องเต้านี่
คิดยังไงคิดจะลูก
อืม
แม่ก็แก่แล้วเนาะอยากให้ลูกกลับมาเบิ่งแสดงว่าตอนนี้หั้นเจ้าอยู่กับไผในเรือนนี่
อืม อยู่กับเอื้อยคน
กับเอื้อยเมื่อกี้นี่หั้นบ่
อืม
กับหลาน
อืม
หลาน
แล้วก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แม่เฒ่า
เกิดมา
อืม โดยพี่น้อง
ข้าวเจ้าอะไรเห็ดมันก็ออกเฮือน ปันกันคนละครึ่ง
อา เจ้าก็กินบ่ได้หลายแล้วว่าเนาะผู้เฒ่า
บ่หลายบ่
อาเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแรงแล้วเนาะ
อยู่นำกระเจ้าแล้วลูกหลาน
สักครั้งหนึ่งเนาะแม่เฒ่าอยากเห็นลูกเนาะ
อืม อืม อยากเห็นนะ
ถ้า ถ้าลูกเอ่อได้เบิ่งวิดีโอซุมเรานี่ก็
อืม
เอาติดต่อมาหาแม่แหน่เด้อเนาะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราก็เฒ่าแล้วเนาะ
และแม่เฒ่ารู้จักบ่บ่อนที่ลูกไปเฮ็ดงาน
ถึงว่า
บ่จัก
บ่จักเลยเนาะ
เขาว่าอยู่วังแคเขาว่า
อยู่บางแค
อืม
อยู่บางแคนี่ก็น่าสิย้ายไปทางอื่นแล้วก็มีเนาะมันมันตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่โดนๆเนาะ
โดนๆแล้วเนาะ
เป็นลมแล้ว
รู้แต่เอ่อบางแคนี่บ่บ่บ่อนที่ว่าลูกเจ้าเคยไปอยู่น่ะ
อืม
ตอนนั้นเนาะแม่เฒ่า
อืม วังแคเขาจะว่า
อืม รู้แต่เอ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียกตอนแรกก็บ่จักนี่เนาะ
อืม
ไปเฮ็ดอยู่บางแคเนาะ
ไปอยู่ในหันแหละเขาว่า
เพิ่นก็บ่รู้จักหยังหลายเนาะ
อืม
คันสิเว้ากันเนาะ
อืม
แม่นแม่นแม่นก็มีแต่สิถ่ายหน้าตาเลานี่แหละเนาะอ่า
นั่งดู
บางทีลูก
ให้ลูก เลาเบิ่งเนาะบ่บ่รู้ว่าลูกเลาสิจำเลาได้บ่เนาะพี่น้องเพราะว่าเอ่อจาก เอ่อกันก็นานพอสมควรแล้วเนาะหน้าตาทางแม่เลานี่ก็เปลี่ยน
อยู่ที่
ก็เปลี่ยนไปหลาย
ไปหลายแล้วเดะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอ่อจากเมื่อก่อนเคยแบบหน้าตาสิเอ่อหนุ่มเนาะ
อืม
บัดนี้ก็หน้าตาเริ่มเหี่ยวเริ่มหยังแล้วเนาะอายุเริ่มหลายแล้วเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแรงแล้วเนาะ
เฒ่าแรงแล้วเนาะ
แต่ทางลูกสาวก็รู้บ่ว่าทางพ่อเสียอยู่บ้าน
อืมบ่ฮู้ดอกบ่ฮู้
บ่รู้
อืม
แสดงว่าเพิ่นไปเพิ่นบ่กลับมาจักเทื่ออีหลีเนาะ
บ่ได้มาจักเทื่อ
ยังมีหลายอยู่บ่จักเนาะคนที่ว่าลูกเต้าไปอยู่เมืองไทยนี่เนาะ คือแบบเพิ่นบ่กลับมาหาพ่อหาแม่นี่เนาะแถวบ้านหนองหงส์นี่ก็ได้เนาะ
แบบว่าเสียขาดการติดต่อเลยนะ
กับ แม่นมีมีมีหลายอยู่บ่แม่เฒ่าพอมีอยู่บ่ อ่านอก
มี
นอกจากเจ้านี่หั้นนะ
มีเฮือนหนึ่ง
เรือนอยู่ไสแม่เฒ่า
อยู่ไสครับแม่เฒ่า
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่บ่ชื่อจั่งใดหั้นน่ะ
จักเช้า ยังบ่ได้มา
บ่แม่เพิ่นน่ะชื่อจั่งใด
แม่เพิ่นบ่จักเลย
เราสิไปประกาศให้เพิ่นนี่เนาะเพื่อพ้อเนาะก็
ลูกก็บ่จัก
บางทีประกาศไปอาจสิพ้อเนาะ
คือ แม่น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 เพื่ออ่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่งเฟซเนาะอ่า
แม่เพิ่นตายแล้วยังแต่ผู้
บ่าวแอน เออจะได้ก็ฝากไปติดตามเอ่อเพจเราได้เด้อพี่น้องเพจคนบ้านๆเนาะ
พ่อ
อ่า ไปติดตามเบิ่งเนาะเราสิได้เอาลงอยู่หั้นแหละเนาะ
อยู่
อืมเนาะพี่น้องเอ้ยอ้าวบัดนี้เบิ่งเบิ่งรูปนำกันเนาะบ่าวแอนเนาะ
โดยโดย
เบิ่งรูปเอ่อทางอ่าสาวสาวหยังก็ลูกแม่เฒ่าชื่อจั่งใดก็กินนี่น่ะ
จำเลย
สาวสำลีเนาะพี่น้องเอ้ย
สำลี
อ่าเอื้อยสำลีเนาะคือแบบเลาก็น่าสิอายุหลายแล้วประมาณสี่สิบกว่าแล้วคิดว่าเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่แม่เฒ่า อืมนี่เบิ่งโอ้นี่ได้รูป
นี่
ปัดโธ่ คนใดอันนี้
ถูก
คือมัวแท้อันนี้ อันนี้บ่
จักมัน
แม่เฒ่า
มัว
แม่นบ่อันนี้บ่
อืม
ฮะ
อืม
คนนี้บ่
คนตรงนี้
อ๋อคนนี้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่อ่ะเอาแม่น
เนาะรูปเพิ่นก็แบบว่าบ่อยากแจ้งปานใดเนาะพี่น้อง
เบิ่งนำกัน
อืม
มีน่าสิมีใบแจ้งอยู่
แต่ว่ารูป แต่กี้นะเขาสิเว้า
อืม
ใช
ก็ได้
แต่ว่า
่ๆๆอันนี้แม่นบ่
มันแจ้ง มันก็แม่นคือกันนี่นี่แต่รูปลูกคนนั้นนี่เด่น
อืม
รูปมันผู้เดียว
ใช่ๆเบิ่ง อันนี้ก็แม่น
แม่น
อ๋อนี่อันนี้ชัดอยู่เนาะนี่ๆๆชัดเจนอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งๆๆ
มีรูปลูกเพิ่นเอาผัวใหม่ตัวนี้
นี่ๆๆอ๋อนี่รูปผัวใหม่อันนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะ
อืม นี่มีรูปผัวใหม่
และชื่อผัวเพิ่นทางแม่เฒ่ารู้จักบ่
นี่
ใช่
ชื่อผัวคนที่
บ่จักแล้วเพิ่นเอาใหม่บ่จัก
อ่าเบิ่งนำกันบ่แอน
นี่เนาะพี่น้องรูปตัวนี้เนาะ
เบิ่ง เนาะ
บ่จักแล้วเอาใหม่
เดี๋ยวบ่แม่นก็สิตัดไปเป็นหน้าปกเนาะ แบบว่า
เบิ่งนำกันเบิ่งนำ
มันเบิ่ง
อืมอืม
กันเทื่อพ้อเนาะหลายๆช่องถ่ายเนาะพี่น้องเอ้ย
ง่ายเนาะ หรือว่าไผมีช่องทางอิหยังติดต่อ
เอาผัวใหม่อันนี้
นี่
หรือว่าเห็นผู้หญิงคนนี้ก็สามารถติดต่อ
ผัวใหม่อันนี้อันนี้มัน
นี่ๆๆตอนตอนตอนอยู่กับลูกนี่
มาได้เนาะ
อืม
ลูกเลาน่าสิเป็นบ่าวแล้วเนาะ
อืม
อ่าน่าน่าสิลิ้นโซเชียลได้แหละเนาะลูก
ตัวนี้ก็แม่นนะว่ามันเก่าแล้วตัวนี้
นี่เนาะ เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อนี่เด้ออันนี้คือลูกชายเลาเนาะบ่รู้ว่าตอนนี้อายุจักขวบเนาะนี่เนาะ
อืม
นี่
ประมาณหกขวบเนาะถ้าบ่แม่นคิดว่า
อืมมีไป
แม่นบ่ฮอดบ่เจ้าว่า
น่าจะฮอดเนาะ อันนี้คันแม่นเบิดบ่แม่เฒ่ารูปเพิ่นน่ะ
อืมแม่นนะ
อ๋อนี่เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้
โอ้แสดง แสดงว่ามีรูปหลายอยู่เนาะ
อืม
ๆมีรูปหลายอยู่
ข้อมูลมีหลายอยู่
ลูกมันนะ
ข้อมูล
เอื้อยแล้วเอามา
บ่บ่บ่มีอันน่ะไว้เนาะ
อืม
อ่าว่าว่าเป็นปีเท่าใดเนาะบ่แม่น
แม่น
อืม
ลูกชายเพิ่นนี่เข้าโรงเรียนอยู่ไทยพู้นบ่จัก
เออเข้าโรงเรียนแก
อันนี้รูปลูกชายเพิ่นบ่นี่น่ะ
อืม เข้าโรงเรียน
อืมน่าจะหาง่ายอยู่เนาะตัวนี้เพราะว่ามันมีรูป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บ่าวพรเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะอ่าว่าเพราะว่าทางบ่าวพรเพิ่น อ่า
ถนัดทางนี้
แม่น เอฟ ซี น่าสิหลายอยู่ทางเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องตามหาญาติของบ่าวพรพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่น
ลูกลูกเพิ่นแหละ
เวลาเพิ่นโพสต์ลงเพจเพิ่นอิหยังไวอยู่เดะของเพิ่นเนาะ
อืม
อันนี้แม่นบ่
อืม
ฮะ
อืม
อ๋อ
แม่นแล้วอุ้มลูกน้อย
อันนี้ก็ชัดเจนอยู่พี่น้องนี่นี่เนาะ
อืม
นี่
อันนี้ก็ลูกเพิ่นแหละมันไปอยู่กับหมู่เข้าโรงเรียน
อ๋อนี่เนาะพี่น้อง เสียดายแต่มันมืดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ รูปลาวพี่น้องนี่ อ่ะ
รูปตัวนี้แจ้งดีเนาะพี่น้อง
แม่นแจ้งดี
เออเดี๋ยวบ่แม่นสิ
เอาบัดแลเราเราก็ตัดเราตัดเอาไปใส่ปกเอาเนาะ
ถ่ายไว้เนาะ โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย เออ เออ อันเด้
นี่เนาะพี่น้องรูปก็แจ้งอยู่ เดี๋ยวบ่แม่นตัดใส่หน้าปก
นี่ๆมาโอ้จักว่าสิเปลี่ยนไปแล้วบ่จักข้อยว่าเนาะบ่แม่นหน้าตาเลาหั้นน่ะ
แม่น
นี่เนาะ
เพิ่นก็จนมีลูกชายเนาะลูกเพิ่นเบิดบ่แม่เนี่ย
นี่
อืม
อ๋อเพิ่นมีลูกสองคนแหละเนาะ
ลูกสาว ลูกสาม
ลูก ลูก อันนี้ก็ลูกผู้หญิงอันนี้เนาะ
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ลูกผู้ชายเนาะนะ
แม่หญิงผู้หนึ่ง
อันนี้ชุมซุใส่
ผู้ชายสอง
อันนี้ผู้หญิงบ่นี่น่ะที่เพิ่นอุ้มนี่
แม่นแหละได้ลูก
อ๋อ นี่ผู้หญิงเนาะพี่น้อง
ยังมี
อ๋อตามรูปนี่เนาะ
หากเพิ่นบ่ได้เอาแล้วเพิ่นให้คนสอง
ลูกนี่ได้
อืมเพิ่นเลี้ยงแต่ผู้ชายผู้เดียวผู้ใหญ่นะ
อืม
โดยโดย
ผู้กก มันเลี้ยงบ่กุ้มแล้วมันเอาให้คนให้คนใกล้ก็บ่จัก
เอาพี่น้องเอ้ย ให้คนเลี้ยงเนาะ
อืมให้คนเลี้ยง
อ้าวตกเดียว
แล้วทางแม่นี่อยากเห็นหน้าลูกแรงตอนนี้เนาะ
อืม เห็น
คันเห็นหน้าลูกแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
ก็มีแฮง
น้ำตาสิบ่ตกพรึกๆบ่
<laughs> จักแหล้ว
<laughs> เห็น เห็นลูก อ่า ที่ว่าพลัดพรากจากกันหลายปีก็
อืม
มันต้องมีเดะเนาะแม่เฒ่า
มันสิบ่ตื้นตันใจบ่แม่เฒ่าแบบว่ามันจำใจ
เนาะ น้ำตานี่คูเพื่อกแล้วถ้าเป็นเราเนาะ
อืม
อยากให้ลูกหวนกลับมาเนี่ยเนาะ
อืม
แต่ว่ากลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แหล้วเนาะเว้าลาวก็ว่าบ่
ยังให้
โดยกลับมาเบิ่งแหน่เนาะ
อืม
เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็เฒ่าแรง
กลับมาเบิ่งแหน่เฒ่าแฮงสิเฮ็ดแนวใด
โดย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็หวนกลับมาหาทางลาวแหน่เด้อเนาะ
อืม อืม อืม
ทาง อ่า แม่บุตรเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า ลูกสาวก็ชื่อเอื้อย
จำจำเลย
เอื้อยสำลีเนาะพี่น้อง
สำลี
อืม
อ่า ที่ว่าเพิ่นเสียไปหว่างบ่โดนนี่ก็คือแบบเป็นเอื้อยของลาวเนาะ
อืมอืม
อ่า ชื่อ ชื่อจั่งใดน่ะ
ลองชี้
ชื่อเอื้อยทองศรี
สำลีทองศรีเนาะ
อืม อืม
ชื่อแม่นี่แม่บุตร
อืม
ชื่อเอื้อยของเพิ่นน่ะทองศรี
อืม
แม่นที่ว่า
ชื่อผู้ที่เสียนี่สำลีเนาะ
อืม
แม่น
ผู้ยัง
ผู้ยังนี่สำลีเนาะ
อืมผู้เชียร์ช่องที่
ผู้แบบว่า โดยโดยผู้
หายตัวไปบ่ได้กลับมาเนาะ
อืม
อ่า ทางพ่อก็ อ่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าหยังเกาะกี้นี่ ชื่อเพิ่นน่ะ
บ่แม่นก็ลืมแหล้วเนาะ
บ่แม่น
บ่าวคำดี
อ๋อ พ่อเฒ่าคำดีเนาะ ชื่อพ่อเพิ่น
อืม
พ่อเฒ่าคำดี
อืม
ชื่อแม่ก็แม่เฒ่าบุตรเนาะ
อืม
เอ้า ชื่อเอื้อยก็
ทองศรี
อ่าทองศรีเนาะ ลูกผู้ที่ว่าเสียไปก็คือ
สำลี
สำลีเนาะ
อืม
เอ้า ก็สิประมาณนี้เนาะ
อืม
อ่า มื้อนี้เนาะพี่น้องก็ได้มาประกาศตามหาลูกให้ลาวพี่น้องเอ้ย ก็บ่รู้ว่าสิพ้อหรือบ่เนาะ แต่ซุมเราก็สิเป็นสื่อให้ลาวพี่น้องเอ้ย
อืม
บางทีประกาศ
อืม
เออเพื่อประกาศแม่น
ออกไปมีเอฟ ซี เนาะ เพิ่นรู้จักเพิ่นก็สิได้ส่งข่าวส่งข่าวมาหรือว่าส่งข่าวส่งทางส่งข่าวส่งข่าวมาทางช่องทาง
เพื่อเพิ่นรู้จัก แม่นๆ
อืม
บ่าวลาวก็ได้เนาะ
ได้ทางบ่าวแอนก็ได้เนาะ
ทางบ่าวแอนก็ได้
อ่า แชตมาบอกแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทาง Facebook เราหั้นแหละเนาะ
อืม
อ่า
โดยโดยหรือว่าทาง LINE ก็ได้เนาะ
หรือว่าทาง LINE ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ได้เบิดเนาะบ่าวแอนเนาะ
โดยโดย
อ่า ทั้งสองคนนี่แหละพี่น้อง บ่บ่าวแอนกับเราเนาะ เราก็จะมีเป็นสะพานบุญมาบอกแม่เฒ่าเพิ่นคือเก่าคือเดิม เลาสิได้ดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
อ่า
เพิ่นก็รอท่าเห็นหน้าลูกอยู่เนาะคันเว้า
แม่นหั้นแหละ
อ๋อ
หลายปีเนาะ
หัวอกของคนเป็นแม่เนาะอยากเห็นหน้าลูก
แม่น
อืม
อยากเห็นหน้า เลี้ยงได้ซื่อๆเลี้ยงลูกก็ได้เนาะ เลี้ยงได้แต่กายนะพี่น้องหัวใจเขาเจ้าเลี้ยงบ่ได้คือแบบเขาเจ้าบ่อยากมาแล้วก็
อืม อืม อืม
แล้วอะนะพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ในความคิดของแม่นี่อยากให้ลูกกลับมาเลี้ยงบ่เดี๋ยวนี้ครับ
บ่ได้มากลับมาเลี้ยงมายาม
โอ
อยากไปแล้วก็ไป
้ โดย
มายามแม่แน่
ให้มายามเราแหน่เราว่าเนาะเราคิดฮอดเนาะ
อืม อืม
โดยแบบอยาก
มีครอบครัวเลย
โดย
มาบ่เฮิงก็สี่ห้าคืนก็เมื่อ
อื ม
สิเห็น
เราอ่าความหมายของเราเราจะคิดฮอดแล้วเราอยากให้มายามเนาะพี่น้องอยากเห็นหน้าเนาะ
เห็นหน้าลูกเนาะ
เห็นหน้าหมู่เพิ่นมา
แบบว่าทั้งสามีทั้งแม่เพิ่นก็เสียเนาะ
อืม
แล้วลูกสาวก็เสียอีกยังเหลือลูกสาวคนเดียวอีกอะ
แม่น แม่น แม่น
อืม
ไปไทยแล้วก็หายตัวไปเลย
อืม
บ่ติดต่อกลับมาเลย
บ่ได้มาจักเทื่อเงินคำก็บ่ได้เห็น
โดยโดย
เงินคำก็บ่เห็นเราว่าเนาะ
อืม
คันสิเว้าง่ายๆว่าแม่เฒ่านี่อยู่ตัวคนเดียวตอนนี้เนาะ
แม่นแหละ
อยู่นำลูกนำหลาน
อยู่นำหลานซื่อ
อยู่นำลูกนำหลานนำเหลนไปนี่แหละเราก็ได้เนาะ
อืม
คันลูกหาบ่มีแล้ว
อืม
มีแต่อยู่นำหลาน
แม่น ลูกบ่มีแล้ว
อยู่นำหลาน
ลูกเสียไปแล้วเนาะ
อืม
ลูกเสียไปแล้วทั้งสองเนาะ
บ่รู้จักของเพิ่น
ผู้ที่ยังมีมีชีวิตก็ไปไทยก็บ่ได้กลับบ่ได้หวนกลับมาเลย
อืม อืม
ตั้งแต่มื้อที่ย่างลงเรือนเนาะเพิ่นว่า
แม่นย่างลงเรือนแล้วก็ไปเลยบัดนี้
ไปเลยเนาะตั้งแต่ไปตั้งแต่ช่วงเอาไก่แลกไปเพิ่นว่าเนาะ
บ่บ่หวนกลับ
อืมแต่น้อยๆ
ป๊า จุมเรายังบ่เกิดบ่จักไก่แหลกไปเนาะ
อายุ
ยังบ่ทันเกิดเนาะ
แอน แม่นนั่นแหละยังบ่รู้เลยเด้อข้อยเนาะ
โดยโดย
ไปพร้อมกันกับเบาฮอกเบาฮอกก็จนมา
อ๋อโดยโดยโดย
ไปคนละแห่งละคนถามเขาก็บ่จักเขาว่า
อื ม
เห็นนั่นน่ะ
เอาแล้วเนาะจั่งใดจั่งใดทางบ่าวแอนกับบ่าวลาวก็สิประกาศตามหาให้แม่เด้อ
โดย โดย
อืม
ขอให้แม่ได้เจอลูกหั้นแหละ
โดย
อืมอืม
ไวๆเนาะ
อืม
จำชื่อของสามีแม่แล้วก็ชื่อแม่ชื่อลูกอีกเทื่อหนึ่งแม่เฒ่า
อืม อืม อืม
ชื่อสามีเจ้าหั้นใด
เจ็ดบุตร
ชื่อแม่เฒ่านี่แม่เฒ่าบุตร
อืม
อืมแล้วสามีเด้
อันชาวชำลี
แม่เฒ่าบุตร
แม่เฒ่าบุตรผัวของเจ้าชื่อจั่งใด
เอ่อคำดี
เฒ่าคำด
เฒ่าคำดี
ี
อ๋อพ่อเฒ่าคำดีเนาะ
เออ
ของผู้เฒ่าคำดี
แม่เฒ่าบุตรพ่อเฒ่าคำดีเนาะ
อืม
อืม
สำลีชื่อ
คำดีและลูกสาวผู้ที่เสีย
อืมชาวเชียชาวเชีย
ทองศรี
ทองศรี
พี่น้องเอาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมีข้อมูลอิหยังก็สามารถ
ข้อมูลหยังก็
ส่งข่าวส่งข่าวมาได้เนาะ
ส่งข่าวส่งข่าวมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นั่งดีนั่งดีผู้คน
ก็น่าสงสารเราจะได้พี่น้องเอ้ย
อยู่ผู้เดียวเนาะ
อ่าอยู่เอ่อ
อยู่นำหลาน
แบบว่าอยู่นำลูกนำหลานเราก็ได้เนาะ
อยู่นำลูกนำหลาน
บ่มีลูก
อืม
โดย
ไปๆสาวบ่าวแอนเนาะ
โดย
เอาจั่งใดก็เนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อตามหาให้เด้อพี่น้องเด้อ
หรือว่ามี
อ่า เพราะว่า
ข้อมูลอิหยังก็ส่งข่าวส่งข่าวมาได้เนาะ
มีข้อมูลหยังก็ส่งข่าวส่งข่าวมาแหน่เนาะอ่าเนาะพี่น้อง
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทางบ่าวแอนกับบ่าวลาวก็จะขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนคลิปหน้าคลิปในหรือว่ามีอิหยังข่าวดีเนาะบ่าวลาวจั่งมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น โดย โดย แม่นแม่นแม่นสิเข้ามาหาเราอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
สิมาอัปเดต โดยโดย
อ่าเอาไปก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
แล้วก็ได้ไปถามสบายด
โดยสบายดี
ี
โดย